โอ้งานแบด โอเค งานแบดนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้านกันเลย โอ้โห เป็นไงล่ะครับท่าน ถึงร้านแล้วนะครับผม นึกว่าใคร พี่โจนี่เอง ได้แบด งานแบดด้วย 3435 3435สูง100 กว่าชอบไหมชอบไหม <laughs> อยู่ที่ร้าน สวัสดีครับตอนนี้ก็รอ รับอาหารฮะ ได้งานแบดด้วย ฝีมือแม่ ตั้งแต่ขับ Shopee มาได้3 ครั้งครับ งานแบด ได้ส้มตำกันเอง2 ครั้ง ฝีมือแม่ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวรอรับอาหารฮะ เริ่มมีไรเดอร์เข้ามาแล้ว ใช่ แน่นอน รอรับอาหารครับได้กี่ตัวแล้วพี่วันนี้ ได้กี่ตัวแล้วครับ
นับไปทั่วเลยครับ
ขับดีไหมครับเจ้านี้ <laughs> ทำไมพี่หัวเราะแบบนั้น <laughs> ไม่ต้องพูดใช่ไหม คนใจง่ายดันไปรักคนที่แต่ไปแค่เพียงเสี้ยว เดียว ใจเพียงใจ ใจ ไม่ฉัน เธอทำ ติดต่อลูกค้าก่อน ลูกค้าบอกว่าวางที่โต๊ะน้ำตาลใต้หอได้เลยค่ะ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ นี่นะ ก็ผูกให้เรียบร้อย แล้วก็ ส่งไป ขอบคุณที่ ใช้บริการ ที่ฟู้ด ครับ ก็ จัดส่งสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงาน shopeefood งานแบช ร้านฝีมือแม่นะครับ ก็ร้านนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านที่รับบ่อยรับประจำครับ ตอนนี้ก็ รองานของ Shopee ต่อนะ ตอนนี้ก็ 11:58 แล้ว น่าจะ ประมาณเที่ยงน่าจะได้ตัว เดาไม่ผิดน่าจะเป็นตำกันเองครับ ตำกันเองก็เป็นหนึ่งในร้านที่รับบ่อย ตำดีตำไว ให้เยอะ ร้านนี้ ไรเดอร์ชอบว่างานออกเยอะออกบ่อยทำเร็ว แล้วก็ ลูกค้าก็ชอบด้วยเพราะว่าให้เยอะครับ ไปดูรีวิวได้ ในแอป shopeefood แกจะอยู่อันดับต้นๆ ช่วงเช้า ได้งานแบชของ Shopee ช่วงเย็นมาเจองานของ lineman ค่าอาหารนี่ 2,700 กว่าบาท เราส่งโคตรไกลเลย ส่งโคตรแจ้เลย ค่าส่ง100 118 บาท ก่อนเช็คของก่อน พระเอกของงานคือนี่ ไข่กุ้งนะ เขาบอกว่า ห้ามให้หน้าไข่กุ้งพัง ดูของดิ ของเต็มกระเป๋าอะ ทำยังไงก็ได้ไปส่งแบบไม่ให้หน้ากุ้งพังอะ ถ้าไปถึงได้เขาบอกว่าเป็นพระเอกเลย เดี๋ยวเราไปส่งอาหารให้ลูกค้ากัน ไปครับ
ข้ามสะพานสีเขียวแล้วตรงเข้าไปกลางซอยมีสามแยก เลี้ยวซ้ายแล้วขับเข้ามา ซ้ายมือตึกสีฟ้า
เลี้ยวซ้าย อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้วนะครับ ขอตัวส่งอาหารให้ลูกค้าก่อน ตอนนี้ก็ส่งอาหารให้ลูกค้าเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ผมว่าพอละ ก็ได้ยอดแล้วนะ ก็จะเข้าบ้านละ ไม่อยากบอกยอดนะเดี๋ยวเขาหาว่าขิงนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ช่อง Fluke FIK Rider ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ